สวัสดีค่ะแม่ค้าขายเท่าของคุณครูแม่เหมียวเนาะเป็นลูกค้ากันมาโดนมานานซื้อว่าอย่างเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะจันเพชรค่ะพิมพ์แทง
คะ
จันเพชรพิมพ์แพง
จันเพชรพิมพ์แทง
อ๋อจันเพชรพิมพ์แพงเนาะเอาเบิ่งดูค่ะ เปิดหมอเบิ่งดู
สิเบิดแหละค่ะ
อ๋อขายดีจนสิเบิดอันนี้คืออย่างกับเขาเอิ้นว่า
ลาบเทา
ลาบเท่าเนาะเอาเท่ามาแต่ใส
น้ำก่ำน้ำน้ำก่ำ
น้ำกับ น้ำน้ำก่ำและน้ำไหลค่ะ
เอา น้ำเก่าเอาปิดฝาปิดฝาน้ำกำน้ำไหลอยู่ใสคะน้องหานบ่
บ่น้ำก่ำต่อ
บอกค่ะ มันต่อแต่น้ำก่ำโดยตรงเลยค่ะ
บานประตูน้ำก่ำขึ้นมา
มาจากประตูน้ำกำมาจากไสล่ะเขื่อนบ่หรือมาจาก
นี่แหละหนองหานหนองหานลงไปใส่บานประตูน้ำก่ำ
อ๋อ ประตูน้ำกำผู้ใดไปเอาผู้พ่อนี่บ่เอาผู้พ่อไปเอาไปเอามาจากปีแล้วอันอัน
โมเมนเศร้าละบ่ยี่สิบปีแล้วบ่
ยี่สิบปี อันขาย
ประมาณยี่สิบปีแหละ
มีความหลังอันเว้ารู้เมื่อกี้คือจังค่าค่ะคุณครูก็เลยอยากเอาไว้เป็นอ่าความทรงจำแล้วก็เป็นหยังก็เป็นข้อมูลให้คนคนๆอื่น
เออ
ๆเพิ่นได้เว้าถึงเนาะ
แต่ก่อนกับบ่มีอย่างเนาะแล้วก็ขายเท่าเมื่อแรกก็ได้หม้ออันนี้ ได้หม้ออันนี้เจ็ดแปดร้อยนะ
ก็เออ เจ็ดเป็ดร้อยนะโอ้ขายดีปานนั้นเลยเจ็ดเป็ดร้อยถุงจักบาทล่ะคะ
เออ ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทเอา
แต่ก่อนแต่ก่อนมื้อละสองหม้อสามหม้อ
มือละสองหมอสามหมอ
แต่เดี๋ยวนี้มันขายบ่ดีแล้ว มันเศรษฐกิจมันบ่ดี
เออสองหมอสามหมอนี่เงินเป็นพันคุณหมอ
ครับได้
นี่เงินเป็นพัน
ได้ได้ให้ลูกไปโรงเรียน
ได้ให้ลูกไปโรงเรียน อืมค่ะ ลูกไปโรงเรียนตอนนี้ลูกเป็นจังไดล่ะเอา
เรียนได้รับราชการแล้ว
รับราชการแล้ว
ลูกสองคนจบปริญญาตรีสองคนเบิด
โอ้ เป็นความภูมิใจเนาะอยากเว้าสู่พ่อพ่อแม่แม่
อันที่แรก
FC ของคุณครูแม่เหมียวฟังเนาะค่ะ
อันที่แรกเขาลองเขาลงน้ำก่ำเขากะ หาเทา
เออ
เขากะ มีเทาก็เอาผักเกษตรไปน้ำเก้ากำสิบกำนะครับ
ค่ะ
ปักบงไปน้ำ
ผักบุ้งไปนำ
หอยไปน้ำนะตื้มเทมกันเก้ากำสิบกำนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ขายไปเรื่อยๆเรื่อย
ขายไปเรื่อยๆที่ยี่สิบปีแล้วมา
ๆยี่สิบปีเฮ็ดจังไดจังหูทาง จังหูทางว่าไม่เฮ็ดอันลาบเท่าขาย
หมู่แนะนำหมู่แนะนำว่าคือบ่เฮ็ดลาบเทานะ
อืม
ก็ลองเบิ่งเฮ็ดลาบเทาแล้วก็ จนพู้นแหละตะกี้บ่มีรถได้พ่วงล้อ
โอ้ค่ะ
ก่อน เอออาศัยรถเข้ามาพ่วงล้อ
ค่ะ
แล้วล่ะอืมแล้วก็มีรถยนต์แล้วก็ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มีเฮือนมีหยัง
โอ้ อันครอบครัวขายเท่านี่
ค่ะขายเท้าขาย
โอ้เนาะค่ะ
มีเฮือนมีซานไปนั่น
ขายเท้าขายบัวค่ะ
ขายข้าวขายมักบัวน้ำหนองหานน้ำก่ำนะ
ขายเท่าแน่ขายบัว น้ำน้องหาน้ำกำนี่โอ้
มีหยังเฮาขายแบบอยู่ในน้ำหนองหานนะคะสมมติว่ามีผักมีหญ้าเฮาเก็บไป
อืม
อย่างละสี่กรัมห้ากรัมตื้มแถมเดียว
บ่ได้นิ่งดูดายเลยเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจคืออยากส่งลูกเรียน
ค่ะอยากส่งลูกเรียนค่ะ
จากโรงเรียน
ให้ลูกได้เป็นผู้เป็น
ค่ะ
จบปริญญาตรีสองแล้วก็
ซ่านะจบปริญญาตรี
ทำงานราชการเบิดละ
เออภูมิใจเนาะครู่แม่เหมียวกับพ่อได้ฟังจักเทือตะกี้ตะกี้หูจักมีแค่ว่าเออลูกกำลังเรียน
บรรจุผู้หนึง แต่ก่อนผมมี ที่ ครับที่ที่อาจารย์เห็นนะยัง
โอ
คุดของเราเก่าหัวหญ้ายังบ่มีอย่างเลย
้ แม่นบอกคะโอ
ครับแล้วรถ้ลาก็ยังบ่มีแต่ก่อน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็สามคันแล้ว
เดี๋ยวนี้คักแล้วเนาะโอ
คนเลยคนมีงานทำมาก็ออกรถออกลาลูกเต้าก็ได้
้ ค่ะค่ะค่ะอุ้ยดีใจนำเลยนี่ เป็นความภูมิใจที่เฮาได้เห็นการเติบโตได้นี่บ่บ่หูจักจักเทื่อได้เพราะว่ามีแต่อุดหนุนซื้อกันไปถุง10ถุง20
เออ ครับ เฮาคิดว่า
ลูกเอากับเป็นใจแน่
ไป เออ
เพิ่นก็อายุสามสิบปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ยังบ่ได้แต่งงานค่ะ
เออ นะคะ เพิ่นบ่ทันได้แต่งงาน
ยังค่ะคนพี่คนน้องอะแต่งแล้ว
อืม ค่ะ อันนี้คุณแม่เพิ่นเนาะก็สนิทกันกับคุณครูตั้งแต่ลูกเขา
ยัง
ยังน้อยๆเนาะบ่
พูดเราเก่าเขาอย่าง
อืมอืม
ตั้งแต่ไม่ยังบ่มีหยังนะอะ
ที่ล้อเออซื้อ PVC
พออาศัยรถเขามาตะโกน
เออ
บางไปบ้านอื่นกับพวกล้อ
เออ
ล้อก็บ่แม่นล้อเตียงเด้เช่าเขา
ฟ้าหาบาทเลยปะตอง
เศร้าเขาอีก โอ
เช่าล้อ้เขา
บัดหาคู่มื้อนี่ก็เลย
มื้อละยี่สิบบาท
เป็นยังคะพี่
อืมโอ้ยบอกไปภูมิใจเนาะค่ะเนาะ
เออแต่ก่อน
ค่ะ
ภูมิใจนำในคุณครูก็ภูมิใจได้ว่าได้รู้จักกัน
ได้เช่าล้อแต่ก่อน
ช่วยได้ค่ะหมาว่า
อืมบ่ได้สัมผัสกันจักเทื่อบัดหาได้รู้จักแล้วโอ้ยดีใจภูมิใจนำว่าบ่เฮาเห็นการอยู่เพิ่นเพิ่นเล่าให้ครูฟังว่า
เออ
อันลูกเรียนจบแล้ว ไปสอบบรรจุได้แล้วสิโอ้เฮาก็ดีใจนะมันมันมันคล้ายๆว่าผูกพันกันบัดหาถามไปถามมาว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับ ครับ
เนาะดีใจว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
ที่จริงแต่ก่อนมันเฮาค่ะถูกถูกถูกจนจนเจ็บเป็นค่ะลูกเรียน
ตกบ่มี แต่ก่อนแต่ก่อนลงไปเอาเท่าเรือ
อืม
เอายังคะพี่
ก็บ่มีไหน
อ่าค่ะ
บ่มีเรือได้ยืมเพิ่น
เรือก็บ่มี ยืมเพิ่นโอ้
ป่านนี้มีคู่มีมีหลายลำแล้วเดี๋ยวนี้
มีคู่ยะคู่ยาง มีเรืออะไรรับให้เขาเซานำบ่
บ่
บ่เช้าค่ะ แบบลงขายใส่หม้องค่ะลำนึงค่ะเอาบัวก็ลำนึงกับเผาค่ะ
เอาคันครูอยากได้จักลำเด้
ได้
เฮ็ดจังไดจังสิได้เรือซะเอาเอาอีหลีได้นี่ครูสิครูมีน้องสาหน่อยครูอยากเอาเรือไปพายได้อยู่บ่ล่ะนี่
ไปหาซื้อเอา
แต่ก็ไปซื้ออยู่บ้านหนองใสค่ะ
ใหญ่อยู่บ่ล่ะ
ลำน้อยเนี่ยลำใหญ่เนี่ยติดงางแล้วแต่ก่อนต้องพายเรือ
ลำใหญ่ลำใหญ่มีค่ะครู แต่อยู่น้ำก่ำและลำใหญ่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
แต่ก่อนนะพายเรือออกจากลำน้ำก่ำไปหนองหานนะพายเรือพายเรือพายน้ำมันน้ำไหลเนาะ
เออ เออว่าอยากได้อยู่เอาไปพายอันเรือในอ่างนี่นะ
แต่ก็บ่ได้คิดบ่ได้นึกบ่ได้ฝันว่าว่าเพิ่นสิจบปริญญา
ของคุณครู ค่ะ
เพราะว่าเฮาขายเท่าถุงละ10บาท
อืม
ลูกไปโรงเรียนมื้อละ40บาทก็
ด้วยเอ้ย
มืดมนแต่ก่อน แล้วพอขายเท่าสี่ถุงก็ได้ลูกไปโรงเรียนแล้วเนาะพักกะห้าหกกำก็ได้ลูกไปโรงเรียนแล้วไปง่าย
อืม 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 เก็บบัดกุบาทกลับบ่คุอัน
เก็บผักเก็บหยังเก็บหมักบัวไป
โอ้ดีใจนำเด้อค่ะเด้อครูฟังแล้วครูก็ภูมิใจนำเพราะว่าเห็นเนาะเห็นกันมาตั้งแต่
เก้ากำสิบกำ อืม
เฮ้ยรู้จักกันมาบ่
โอ้ย
ตั้งแต่ครูก็ยังหนุ่ม
แม่น
ตั้งแต่ครูยัง
ตั้งแต่เนาะ
ตั้งแต่ยังหนุ่ม
หนุ่มยัง
ห้วยจักปีแล้วนี่บ่แม่นสิ20กว่าปีพู้นบ่เฮาเห็นกันมา
ที่ที่เข้า
เนาะ
อันบ้านเราประแดกมือแรกเลยค่ะพี่
มาอยู่ให้ละวันวันประหัส
คุณครูเห็นน่ะบ่
ที่ที่เปิดตลาดเลยค่ะย่างเขามา แม่มยังอันนี้
เออเนาะค่ะ
เอาห้าบาท
ปะตอง
ปะตอง จ้ะเป็นอะไรได้ล่ะ
เฮ็ดเว้าง่ายๆก็สิเห็นกันกับครูแรกๆเฮาได้คุยกัน
ครับ
อืมอ่าคักๆๆๆโอ้ค่ะ ดีใจนำภูมิใจเอ้าเว้าว่าจั่งใดอันนี้มันเป็นสิ่งดีๆคุณครูก็เลยอยากอยากให้หมู่ได้รับรู้นำเนาะว่าการต่อสู้ชีวิตนี่เฮ็ดจั่งใดเนาะเอ้า
ครับมีต่อสู้คือกัน
ให้สู้เนาะ
ครับ
อย่ายอมแพ้
ต่อสู้ พักหญ้าในน้ำหนองหานในน้ำมันนะเก็บเอา
อืม
ไปขายตลาดเนาะตลาดมีคู่มือ
ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างละเก้ากรัมสิบกรัมนี่นะเก็บไปเก็บมามันหนักได้แต่ลูกโรงเรียน
ค่ะ
ที่จริงแล้วเฮาบ่ต้องไปใส่ก็ได้ อยู่บ้านเฮาหาเอา
อืม เป็นความภูมิใจเลยนี่เนาะ
ครับ
ให้เอาฝาก
แต่เฮาอยู่แบบพอเพียงได้
ต้องอยู่แบบพอเพียง อืม
แต่ก่อนก็มืดมนกันแต่เข้าไปอบรมอยู่อำเภอสว่างแดนดิน เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
อืมซึ้งใจอยู่เลยบ่
แล้วไป ครับ ซึ่งใจแล้วก็ไปอำเภอกุดบาก ศูนย์แม่พิมพ์
อืม อืม
ไปส่งอำเภอกุดอำเภอ สว่างแดนดินกะกสิกรรมธรรมศาสตร์ของอะไรล่ะ
ในหลวง
เกี่ยวในหลวงนะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นให้เฮาสว่างในใจเลยว่า
ครับ ก็เลยขายอันนี้ เก็บผักเก็บหญ้า
เออ
เฮาบ่มีดินมีดอนเฮากะ นี่แหละ หาเก็บเอาหาใส่หนองน้ำหนองหาน
อาศัยน้องเพิ่น ดู ความขยันเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้ค่ะ
แต่ก่อนนะมืดมน
เหล้ายานี่กินอยู่บ่
บ่ครับ
บ่กินเลย
เก็บครับบ่กินอันอันนั้นลูกบ่กุ้มลูกได้เอากินเหล้า
ค่ะ โอ้จะแม่น
มันเสียเวลาได้บ่กินเหล้าต้องนั่งคุยอีก
เออ
เออเดี๋ยวคุยคุยกันก็เสียเวลาอีก
อืมค่ะแม่น
เนาะ เสียเวลาได้
โอ้คุมื้อนี้ลูกประสบความสำเร็จแล้วบ่คิดสิเซาเลยบ่
บ่นะไปเรื่อยๆอืมไปเรื่อยๆ
มันก็คือฮอดหมู่ค่ะค่ะ
โอ้คิดฮอดหมู่เนาะ
เฮาก็บ่ได้ไปคุมื้อเฮาก็
อืม
แล้วแต่เฮาคิดจะไปนะ
อืม ลูกก็ลูกบอกให้เซาอยู่บ่
ก็บอกอยู่
แต่เฮาผัดอยากเฮ็ดต่อเนาะ
เอาไปล่ะพอได้อันนั้นเรียกบ้านแบบบ้านเมืองเด้นี่นะ
ได้หมู่ อืมอืมอืมเอาฝากถึงหลายๆคนที่กำลังหาอาชีพ
บ้านอยู่เฮา
หรือกำลังต่อสู้กำลังดิ้นรนเฮาสิบอกเพิ่นว่าจั่งใดเอาค่ะ
โอ้เขาดูเอามังหอยกันน้ำหนองหานกับเบิดหอยเชอรี่เฮาก็เอามาขายเนาะโลละเป็นร้อยละ
อืม ค่ะ เออ
ผักอะผักกระเบิดผักมักบัวมากอย่างไรนะมองเอาน้ำหนองหานเฮาเก็บเอา
หาเก็บ อืม ให้ขยันเนาะค่ะซึ่งสำคัญคือ
ขยันตลาดมีคู่มือมันหักได้
อืม
แบบเฮาไปแล้วที่แรกเฮาอาจสิมืดมนไปแล้วมันหักแจ้งดอก
ต้องลองรู้เนาะต้องลองต้องรู้
ลองลองดู ขนาดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ยังเว้าเออเศรษฐกิจพอเพียงว่าง่ายบ่หาแต่มีดินดอก
อืม
เนาะไปแล้วมันหักอันนั้น
ขอให้ขยันตั้งใจ
เพิ่นบอกเออมีดินน้อยหนึงเพิ่นบอกให้ปลูกหัวจะไข่ปลูกหัวข่าเอามาเก็บรวมกันก็เป็นสิบบาทแหละ
อืม โอ้คิดดีเนาะค่ะคิดดี
เออ มากูดมักหน้าห้องก็ปลูกเอา
อืมโอ้ขยันเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
เก็บเอา ครับขยันเท่านั้นแหละ
ขยันเท่านั้นแล้วก็ต้องหยังก็อดออมนำแล้วเนาะบ่แม่นว่าสิไปใส่
มันอบผมนำได้คุ้มเพื่อยบ่ได้ได้ไปกินเหล้าก็บ่ได้ มันเสียเวลาได้กินเหล้า
อืม ค่ะ ค่ะมันเสียเวลา
กินเหล้าแล้ว
อู้ค่ะ เป็นคำคำคิดที่ดีด้านหนึ่งต้อง
เออแล้วไป กินแล้วเลยกินแล้วปัดคุยเดียว เสียเวลาอีก
ค่ะ เอาเอาฝากไว้เนาะค่ะนี่เป็นบท
ครับฝากไว้
เป็นหยังก็เป็นสิ่งดีๆที่ที่เอ้ยกล่าวว่าจากการขายเท่าถุงสิบบาทให้ลูกอ่าได้เรียนหนังสือจบปริญเออจนจบปริญญาจนกระทั่งมาเป็นคุณครูประสบความสำเร็จ
ครับ ยี่สิบปีนะ
คุณครูก็บ่เคยได้สัมผัสจักเทื่อเลยหูจักมือแล้วล่ะ
สองคน บอก บ่จัก
ดีใจน้ำเพิ่นเด้อเอาขอบคุณ
ครับแต่ก่อนหม้อก็บ่มี
โอ้ตะกี้จะบ่มีหอดหมอ
บ่มีหม้อ
ค่ะ เพราะว่าความทุกข์ความยากความลำบากเนาะจนคู่มือนี่มีทุกอย่างทุกแนวแล้วเนาะค่ะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
เอาคือ กระปุกเท่าเนี่ยก็เจ้าของตลาดเพิ่นซื้อให้
โอ
อันใส่เท่าแต่ก่อน
้ ตะกี้คือทุกข์ยากลำบากกระปุกใส่นี่ก็บ่มีค่ะโอ้ยโพดโพดโพดเอา
แต่ก่อนน่ะใส่อยู่ บ่มี เจ้าของตลาดเพิ่นซื้อให้นะ
อืมเอา
แต่แต่ตู้
ความมั่น
น้าเว้าซื้อให้
ใจที่เราจะให้ลูกเรียน
เออเนาะค่ะ
เพิ่นซื้อให้แต่ก่อนบ่มีได
จ้ะเอาค่ะเนาะชื่นชมเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็มีมีเฮือนมีหยัง
ไปติดตามเมืองเจ้าของในช่องของคุณครูเด้อค่ะ เอาฝากติดตามผลงานนี้น้ำค่ะนะคะ
ครับ
ขอบคุณได้หลายข้อมูลดีๆ เป็นกำลังใจให้อีกหลายๆคนเนาะค่ะเนาะนี่
ครับ หลายๆคน
จากอ่าถุงขายเท่าเนาะถุงละสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อสิบบาทมายี่สิบปีนะคะสิบบาทนี่
พี่บาทแม่อีมามาเบิ่งเฮาในนี้เฮามาเฮาพี่หรือเบิ่งมื้อนี้ฮะ
ยี่มายี่สิบปี ให้เพิ่นได้มีลูกเป็นคุณครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
ถ้า ถ้า เรื่องรถเรื่องเล่าถ้าลูกเขาได้รับราชการแล้ว มันหักมีนำมาน้ำหลังดอก
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะเนาะให้ลูกอ่าได้รับราชการเป็นคุณครูทำงานรับราชการก็ดีใจภูมิใจน้ำเพิ่นทั้งสองคนสองท่านเด้อเอาสวัสดีค่ะ